สำหรับท่านใดที่โดนลุกล้ำที่ดินสปก.อยู่ตอนนี้นะครับ อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ได้อยู่ ประมาณ 1 ปี 2 ปี นะครับ แต่เราปลูกพืชไว้ เช่น ปลูก อ้อยปลูกมันแล้วก็จ้างคนดูแล หรือ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง อาจจะเป็นปลูกต้นยางพารา นะครับ แต่ทีนี้ ก็มีคนเข้ามานะลุกล้ำเข้ามา เราจะจัดการอย่างไร นะครับ ผมจะลงในคลิปวิดีโอ เต็มๆให้ นะครับ ก็ให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้ นะครับ เพราะในช่องของผมจะมีเกี่ยวกับที่ดินสปก.และที่ดินประเภทอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ ที่ท่านกำลังเจอประสบพบเจออยู่ ตรงนี้ต้องเรียนว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นครับ จึงไม่สามารถลงรายละเอียดให้ได้เยอะ นะครับ ใครอยากจะรู้ว่าแก้ปัญหาอย่างไร โดนเอารัดเอาเปรียบในที่ดินทุกประเภทโดยเฉพาะสปก.นะมีคนเข้าไปลุกล้ำไล่ยังไงก็ไม่ไป อันนี้ ผมมีวิธีแก้ให้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ นะครับ ขอบคุณครับ